ัสดีเช้าทูครับสวัสดียามเช้านะไปใช้ทูกคนะกคนนะเดี๋ยวผมจะรถไถซิ่งรับโอ้เสตทิ้งเขาลุยแต่เช้าแล้วครับเลย้อยากให้ผมไถให้ตอนนั้นยากท่วมหัวนะเอาเลยเอารถเล็กมาโปรยอีกรอบหนึ่งยายนะครับตรงนี้รถใหญ่มาเปิดหน้าแล้วก็รถเล็กมาทลนอีกรอบหนึ่ง ไดยินเสียงครับนี่ตื่นมาได้ยินเสียงแล้วมาพอดีเลยได้ประมาณสามรอบแล้ววันนี้แกไปฉีดวัคซีนมาเนี่ยเขาอ่าฉีดวัคซีนไม่ใช้งานเข็นหนักอันนี้จัดเลยใส่สบายครับก็ปรวนดินไปแล้วเลยดูนาดนะขนาดยรอบหนึ่งอะดูใหญ่เลย ัวไถสวนครับไปชาแบบนี้คนก็จะตกแล้วถายุ่เข่ากายุ่เข้าแน่นอนไปตกทั้งวันครับโอ้ส่อย่างนี้ใช้เวลาเยอะครับรอยางมันไม่ค่อยไปนะถ้าดินตียกๆอย่างนี้ก็ต้องรอเล็กนะรถไถเดินตามถ้าดินแบบนี้แน่นๆนครับเนี่ย ตามจริงก็จะยกกล้องอาเลยก็ได้นะผมจะยกให้บนเสาวเลยสัมพันยกกล้องไปแล้วมาแล้วมาแล้วประภัยกันเด้อช่วงนี้ดินมันไม่เท่ากันนะความลึกความเข้าที่มันจะเข้าลึกเข้าไม่ลึกไม่เท่ากันนะครับดินมันแต่ละที่มันในเหมือนกันนะตางนี้ทางนี้ดินมันจะฟูกว่านะเพราะมันมันเนินกว่านะครับทางนี้ เ <9. S 1> ขาบอกว่าไม่ให้ไม่ให,ไให้ไม่ให้ใช้เข็นแกใ,ใช้เข็นขับรถละแล้วไม่ให้ใช้เข็นวักซีนวักซีนวักซีนใ้าพักคอนที่วักซีนอะ <laughs> ปกติครับฮีลรซีนมาก็ให้นอนนะก็ไม่ให้ไชยอะไรทั้งสิ้นไม่ให้ไชงานเค้นแต่เมื่อคืนผมดูด้วยเขาลงข่าวเว่าสมักคนที่แพ้แพ้วัคซีนที่แพ,พ,พ,พ้เกิดจากคนที่โผล่แบบตานืี่มันนิดแต่ผมนี่ก็ไม่ไม่ฉีดนะผมกลัวนะแต่ผมกลัวเค้นแต่ไหนแต่ไรมานะโอ้ไทยยางงี้ สิปยาวเลยนะแบบเนี้อันนี้ทำไมอารถใหญ่เปิดหน้าว่นนี่จบเลยนะไอเห็ดตายเลยครับเพราะว่าหญ้าท่วมรถรถทะเลนตามอีกถ้าเกมเอามาเปิดในอ,อันนี้ผมมาเปิดหน้าเลยให้แลสบายเลยมีการมาถ่ายเงียบๆด้วย ก็โหลงทุนลากมาเลยเป็นเองนะเป็นลงทุนมาดอกทับรัดมาเลยตั้งอยู่ในไก่ทีนี้ก็หนักโลกบวักซีนหนักราบีแคนเรายังเก็บเลยเนี่ยยังไม่ได้ฉีนเลยติดมากเลย นนึงเห็นยิงกระทิงปลูกมันถอนมันคนเดียวครับินในเล็กในน่อยไ,ยไม่ได้เรียกใครเลยครับ ทำเต็นเัยไล้วเอาไลยไปอ่ะทุาไหยไปอ่ะก็จะควรอะไรเงี้ยเจียวเลยยกร่องแบบสบายสบายเลยแต่พันยกร่องมันดูจะยกเข้าไหมเพราะว่าตันนี้มันขึ้นอ่ะไม่ได้ใช้งานนานแล้ว ใช้เสียงดังไปถึงบ้านเลยไปเดินมาดูตอนนี้ห้าที่ผ่านไปแล้วจะเสร็จไหมรถไทยเล็กถ้าเราประพันธ์ในดีเข้าไทยเราดีรถไฟฟ้รถใหญ่เลยพอผมเคยแต่ก่อนแต่ก่อนผมไม่มีรถไทยเลยนั่งขับนะผมเป็นรถไทยอย่างนี้รถไทยวันหนึ่งผมรอไปสิบกว่าไรอันนี้ จะไถน้าน้ำนะถึงจะได้เพระาะน้ำน้ำรถมันจะพรีวกว่านาโครกรถไถต่างๆเพราะน้น้ำเราสามารถเอาเอาไม้อะต่อจากผาแนละ้วเราเ้ายืนยืนบนบน,บนไม้ได้นะมันไเหมือนนาโคกนาโครกรถมันจะดึงไปทั่วเลยถ้าเกิดเราเอารถมาอยู่นี่ก็ยังว่าเนาะมาพรวน,นมันเหมือนเราไม่ได้เปิดหน้าดินนะใครเปิดนาดินเนี่ยรถมันดึงไปทั่วเลยดึงแบบดึงแบบเมื่อย ก็ต้องประผานัหนมันได้ขึ้นมารถไถก็ตนตาขึ้รถไทหน้างขับแล้วก็ให้มันเข้าข้างหลังลึกกว่าข้างหน้าเพื่อมันจะได้ไม่ดึงรถไม่ไม่ไมปีน,นะครับถ้าข้างหน้าเข้าเข้าวกว่าก็ปีจบเลยถรถไม่อยู่ก็ไทเปีสเปสิปะไม่ตรงเลยนี่าครับเหมือนรถไถไม่โดนดินะไถโดนต่รอยเดือม วันนี้สีขานาดจะได้ประกอบพวกร้อนนองร้อนน้ำมั้นี้ทีทาเลยถ้าผมเป็นเกยนะ์ถ้ามีเวลาขนาดนี้นะผมเอาไอ้พ่านเดียวผนานโหมูมาใช้ดีกว่าเข้าลึกกว่านี้นะ ก็่ด้วาโอเคผู้จดน,นะที่วัคซีนมานั่ยซึ่งจันเลยเนี่ที่วัคซีนมามาาาันใส่กระจายเายเลยแค่นอนแบบปกติที่วัคซีนเขาไม่ทำงานนะเขาให้ต้องถอนยาที่ฉีดแรงมากเลยได้ขาวมาตรงนี้ แต่หัาลบอกปูเลยนะเออ ไก่ถ้าเกิดไสนาใส่สวนตอนเช้าเนี่ยมันโชบโชบมาเรากินเส้นเดือนเนยะจะเอาผังษามาลงไอ้เก๋เลยโอ้เหยียบหลดผังนั่ตอนนั้น เอฮ้นี่ไงใช้ขี้เกียจเอกแล้วนี่ถูกสุดจันอะไรทิงมันกิดวัคซีนมาก็ไถได้ยังไงวะเจ็บนะกิดวัคซีนเข้ากามนื้อนะถ้าใครเคยฉีดใครโดนฉีดตัวนี้จะจับอะไรไม่ได้เลยเยจะฝุดไปผมคนหนึ่งที่แพ้วัคซีนทุกวัคซีนทุกอย่างมันพูดอะ เราจะสูตรงใจไม่ใจะฉีดหรือไม่ฉีดหรือจะรอยาเม็ดออกมาเขาว่าปีหน้าจะมีายายาเม็ดที่ว่ารักษาครูปะแต่้กินเราหายก็มีนะแต่ผมบ้านผมเมืองเป็นหนูทดลองมาแล้วครับสองคนครับตอนนี้พี่ชายกับพี่ชายสองคนเนี่ยเดี๋ยวผมคนหนึ่งครับยังไม่ฉีดก็เป็นหนูทดลองมาแล้ว อันนี้ก็น่าจะให้ยกรองวันเสาร์นะวันนี้ก็เป็นวันพุธแล้ว ไอฟรีแล้วไอฟรีแล้วแสดงหลายรอบงี้เขียวเลยยาตายดียาตายดีให้ท่านผู้ชมมาดูฮะใช้น้องไชหน้านี่แกแทบจะไม่จ้างรถไถนั่งขับเลยนะแกามาเองเลย ไปจิบไปใจกำลังยือนะโอ้ฮีเกียบทุกวันนี้ฮีเกียบแหญ่ฮักสุดจัดเลยสุดสุดมาฮักโคตรเลย บนไรกบนไรก ไอร้รากออกเลย เครื่องเริ่มรวมแล้วคันนี้วันนี้เริ่มรวมแล้ววันนัน้นมันห็นรวมอยู่